น้องฟังมาเนี่ยมีคำไหนไหมล่ะที่เราเรียกร้องให้ไปยึดไปตามคนตามใครเปล่าเลยตามนบีโดยเอาความเข้าใจของซอฮาบะห์ที่ถ่ายทอดให้ตาบีอินสู่ตาบิตาบินและมันเป็นอะกีดะห์ที่ปลอดภัย ปัญหาอีกกรณีหนึ่ง อาจารย์อามัดแกเปิดไว้หลายประเด็นแล้วผมแจง อย่างรีบอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของ นิสฟูชะบาน นิสฟูชะบาน มันอะไรล่ะนิสฟูชะบานคืนนี้คืนที่เท่าไหร่ละ14 14หรือ13คืออิสลามของเราให้นับกลางคืนก่อนกลางวัน หลังจากมักริบมาแล้วเนี่ยเข้าสู่วันใหม่แล้ว หลังจากมักริบมาเนี่ยนะ เข้าสู่วันใหม่แล้ว กลางคืนมาก่อน เป็นคืนที่14และกลางวัน14อยู่ไหนเดี๋ยวพอตะวันขึ้นใหม่กลางวัน14มา กลางคืนมาก่อน กลางวัน แล้วก็ มันจะมีกี่วันเนี่ยเดือนชะบานปีนี้ รู้หรือยัง ยัง อ้าวจะไปรู้ตอนไหน ปลายเดือน อยู่ไปเรื่อยจนกระทั่งถึงวันที่29ของชะบานตกเย็นดูเดือน ภาษาบ้านเราเรียกดูเดือนนะดูจันทร์เสี้ยวข้างขึ้นถ้าเห็นจันทร์เสี้ยวข้างขึ้นนิดหนึ่งแปลว่าจันทร์เสี้ยวของเดือนใหม่ละแปลว่าชะบานที่อยู่จบแล้วมี29วันเราจะรู้ว่าเดือนชะบานที่อยู่เนี่ยมี29หรือ30โน่นต้องอยู่ปลายเดือน หลังตะวันลับขอบฟ้าของวันที่29ดูให้เห็นถ้าไม่เห็นอยู่ต่อไปอีกวันเป็น30จะรู้ว่า29หรือ30ไปรู้ปลายเดือนไม่ใช่รู้ตอนนี้ ตอนนี้รู้ยังล่ะมี29หรือ30ยังไม่รู้ เมื่อยังไม่รู้แล้วแบ่งครึ่งได้ไหม คำว่านิสฟุนน่ะแปลว่าครึ่งหนึ่ง ชะบานก็คือชื่อเดือนที่8ก่อนเดือนรอมฎอนเพราะงั้นนิสฟูชะบานแปลว่าครึ่งหนึ่งของเดือนชะบานแล้วจะครึ่งตรงไหนอ่ะในเมื่อยังไม่รู้ว่า29หรือ30อ่ะจะไปครึ่งตรงไหน นิสฟูชะบานของคนที่เขาจัดพิธีกรรมอะไรเนี่ยมันเท็จตลอดทำไมอ่ะเพราะไปหารตรง15แปลว่าชะบานของเขามี30 30 30 30 30 30 30เพราะเขาหารครึ่งไอ้ตรง15ใช่ไหม แสดงว่าชะบานของเขามี30 30 30 30ชะบานของเขาไม่มี29เลย30 30 30 30 30ตลอดเพราะครึ่งหนึ่งของ30ก็คือ15นี่มันรั่วเพราะอะไรเพราะมันไม่ใช่หลักสูตรไม่ใช่คำสอนของศาสนาปัญหาก็คือ แล้วใน ชะบานเนี่ยเดี๋ยวบอกว่านิฟูชะบานเนี่ยมีไหมหะดีษของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่กำหนดเป็นวาระพิเศษ มีไหม มีอิบาดะห์พิเศษมีกิจกรรมพิเศษมีไหมเอาให้ที่ซอฮีฮ์นะ เอาที่ซอฮีฮ์ถูกต้องนะ ไอ้ท่านนบีไม่ได้ประกาศไว้นี่เอาแล้วมีใครมากำหนดได้เองอะ หรือวันนี้ศาสนากำหนดได้เองอะ เอาบรรดาซอฮาบะห์ล่ะ มีใครก็ถ่ายทอดเป็นอาซาร์เป็นร่องรอยแนวทางการปฏิบัติว่า15ของเดือนชะบานแล้วเขาไปรวมตัวกัน ละหมาด ไปรวมตัวกันอ่านยาซีน3จบอย่างกับเรามีไหม อ้าวไม่มีอ้าวไม่มีแล้วมันยังไงอะ แต่เราอะ มาทำกันบนพื้นฐานความคิด ไม่ดีเหรออ่านกุรอานไม่ดีเหรออันนั้น เริ่ม แสดงว่าซอฮาบะห์พลาดในสิ่งที่ดีไปแล้วสิท่าน ฮะนบีลืมสอนสิ่งที่ดีไว้สิท่าน พวกเราเลยต้องมากำหนดกันเองอ่ะมาคิดปรุงประยุกต์วิธีกรรมกันเองอ่ะนะ ฮะ และ มันเป็นเรื่องที่แปลกจริงๆ อะไรคือแปลกอ่ะ ก็เพราะ คนในยุคก่อนเนี่ย พอคืน นิฟูชะบานตามที่เขาว่าเนี่ยเขาละหมาดกันเป็นร้อยรอกะอัต นั่นเป็นสิ่งที่มันไม่มีต้นจากซุนนะห์นบีจากอาซาร์ร่องรอยจากซอฮาบะห์นะ แต่เขาละหมาดกันเป็นร้อยรอกะอัตนั่นถือเป็นบิดอะห์ขั้นที่หนึ่งละ แต่คนบ้านเราเอาบิดอะห์อันนี้มาประยุกต์จากร้อยกูไม่ไหวกูเหลือสอง ตกลงบิดอะห์ซ้อนบิดอะห์เอาบิดอะห์นั่นแหละมาประยุกต์ใหม่อีกทีหนึ่งฮะเอ๊ะมันยังไงวะเฮ้ย มันจะทำก็ทำไม่เหมือนเขาอีกเนาะ ไม่เอาละร้อยรอกะอัตเอาสิ เอาสิ ถ้าบอกว่าเอ้ยละหมาดไม่ดีเลยเอาแล้วแค่200มันย่อมดีกว่าใช่ไหมล่ะ เอาที่มันเป็นสิ่งที่คิดใหม่ทำใหม่เอามาประยุกต์ใหม่อีกนะ เสร็จแล้วก็อ่านยาซีน3จบ ทำไมอ่ะ จบที่หนึ่งตะละบะลอ ไม่ให้บะลอลง ให้พ้นบะลอ จบที่สองทำไงขอให้เพิ่มพูนริสกี จบที่สามเป็นไงล่ะต่ออายุ อัลลอฮ์ มันจริงไหม จริงไหม เดี๋ยวนิฟูชะบานนี้ทำกันให้ทั่วหน้าเลยนะไม่มีบลอเลยอ่ะ บลอจะไม่ลงอีกแล้วอ่ะไม่มีอ่ะไม่จะไม่มีใครเกิดบลงบลอได้ไม่มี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  เอา พิสูจน์กันสิ หรือเดี๋ยวเนี่ยนิฟูชะบานเนี่ยทำมาเนี่ยพอกลับไปบ้านเงินเต็มบ้านเลยรวยโดยไม่รู้ตัวเลย หรือเดี๋ยวนี้เดือน15เนี่ยพอทำกันไปเนี่ยปีนี้จะไม่มีใครตายเลย ทำไมก็ต่อกันทุกคนน่ะ เอ้าต่อแล้วตายไหม ตายเอ้ยแสดงว่าต่อไม่ถูกสิต่อผิดแต่สิ ต่อแล้วตายอ่ะ ฮะ นี่มันยังไง อาจารย์อามัดดีกว่า เป็นผู้ที่ช่ำชองเคยทำเรื่องอย่างนี้มาเยอะแยะเลยมันยังไงอ่ะ อาจารย์อามัด อยากอยู่จนกระทั่งเห็นลูกของหลานไหม ถ้าอยากอยู่เดี๋ยวปีนี้ต่อซะปีหน้าก็ต่อซะเดี๋ยวทันแน่ อะไรลูกของหลานเนี่ย
ครับพี่น้องก็จะได้รับรู้ถึงคนในยุคแรก เวลามีเรื่องอะไรคือในคนในยุคแรกๆเนี่ยเวลาเขาเจอเรื่องอะไรเนี่ย